สวัสดีค่ะ พวกเรา Room thirty-nine
Room สามสิบเก้าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในโลกของ Fin ยี่สิบสี่
Fin twenty-four
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ Fin ยี่สิบสี่
สวัสดีค่ะ
รายการที่ให้โอกาสทุกคนในว่าระดับความฟินตัวเอง ผมโน้ตโสดแบบมี step เจ็บแบบมีสไตล์แล้วที่เดินในรายการและ
หนูค่ะ ผู้นำความฟินจัดเต็ม
อืม
แล้ววันนี้เราจะบอกได้เลยว่าจะมีความฟินกันอย่างไม่หยุดไม่ยั้งกันเลย
อ่ะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานอะไรกันครับพี่หน
วันนีู้เราอยู่ที่งาน Coolism Day ซึ่งจัดโดยครูฟาเรนไฮต์เก้าสิบสาม
อ่ะฮะ เย่
และครูเซลเซียสเก้าสิบเอ็ดจุดห้า
โอ้ยเขาบอกว่างานนี้เป็นงาน Coolism Day ที่แบบรวมคนที่แบบแนวที่สุดดีเจที่สุด
ฟิน
cool แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตที่สุดมันจากหลากหลายค่ายจริงไหม
จริงด้ว
โอ้โห
ย
ก่อนที่จะไปดูว่าความฟินมาเยือนงาน Coolism Day แล้วเนี่ย
แล้วไง
มันจะเป็นไงดี เราก็ Very Coolism Day ใช่ไหม
ไหนบอกมีคำถามเลยจะถามไง
ก็เนี่ยว่าจะถามอยู่
อ่าถามมาเลย
รู้ได้ไงว่ามีคำถาม
มันเมื่อกี้เหมือนมันเตรียมเตรียมกันไว้นิดนึงแต่ก็โอเค
โอ้ โอเคถ้าอย่างนั้นโทรถามกันเลย ว่าอะไรที่แรงกว่าลูกเตะ เนี่ยถ้าลูกมันเตะอ่ะ
ลูกมันเตะ
เออ
ฉันเตะฉันเตะแรงนะเว้ย
ไม่ต้องพ่อมันเตะดิพ่อมันเตะต้องแรงกว่าลูกเตะป่ะ
เอาแล้วพ่อเป็นแก่อะ
ถ้าพ่อมันแก่ก็พ่อมันสังขารไม่ไหวแค่นี้เองไม่มีอะไรนี่
จบนะ
จบแหมตัดมุกกันหน้าตาเฉยเลยถ้างั้นก็โอเคเราไปดูกันดีกว่าว่า วันนี้เรามีอะไรการเรามีสิ่งแนวอะไรบ้าง
เหมือนเดิม รายการเรานี้เป็นคนมาสี่แนวด้วยกันแนวแรกคือแนวแปลกแต่เก๊าและแนวที่สองคือหล่อเหลาเขาชนไก่
อ่าฮะ อ่าฮะ แนวที่สามเราคือซาเนนเปียและสี่แนวแนวไหนฟ้า
แนวไหนฟ้า
แนวไหนฟ้า
แนวไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันไปดูกันดีกว่าในงานมีอะไรกันบ้างแต่ดูช่วงนี้กันก่อนกับฟิน
สเตตัสโดนทีน Battle
โดนทีน Battle
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ เรียนไม่เก่งแต่ตั้งใจเรียนอ่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ ไม่ได้ชอบผู้ชายที่หน้าตาแต่อยากให้ลูกเกิดมาหน้าตาดีค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีน ถึงแม่พี่จะติดลบ แต่ถ้าลองคบแล้วจะติดใจ
ฟิน status โดนทีนคือ ข้อดีของความฝันคือมันไม่มีวันหมดอายุนะคะ ความฝันของเราเนี่ยสามารถที่จะฝันได้เรื่อยๆ แล้วก็มันไม่มีวันหมดอายุเพราะว่า เพราะมันไม่มีวันหมดอายุอ่ะก็อยากให้ทุกคนทำความฝันให้เป็นจริง
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ ไม่ได้เจ้าชู้แต่แค่เอ็นดูผู้ชายค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีนอกหักคือประสบการณ์ ขึ้นคานคือชะตากรรม
ฟินสเตตัสโดนทีนคือเนื้อคู่ก็เหมือนผี รู้ว่ามีแต่สัมผัสไม่ได้ค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือข้อดีไม่มีแฟนแต่ข้อเสียมีตังค์อะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือ โสดซิงจริงใจรักดอกไม้และเสียงดนตรีครับ
สวัสดีค่ะ ครูเจแนนกัญญาดาจากครูฟาเรนไฮต์เก้าสิบสาม นะคะ ฟินสเตตัสโดนทีนของแนนก็คือ เป็นแฟนแนนเนี่ย ไม่ต้องเป็นคนที่ดีที่สุด แต่ขอให้รักแนนมากที่สุด และรักแนนคนเดียวก็พอค่ะ
ฟินสเตตัสโดนทีนคือที่หนึ่งงานเกมต้อง Neolution Esport ค่ะ สู้ๆ บ๊ายบาย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ฟินมอมิวสิก
ฟินมอมิวสิกแล้ววันนี้เราจะมีเพลงอะไร
ตามมาตามมาอยากรู้ก็ต้องตามมาดู
ถ้าอยากรู้ตามคนนั้นไปแต่วันนี้วันนี้พักก่อนนะ
ฟินมอมิวสิกมา
อ๋อวันนี้มาประกวดร้องเพลงครับ
เราเป็นไง ตอนนี้อยู่รอบไหนแล้วนะ
ตอนนี้คือเข้ามารอบนึงครับ แล้วก็มาแข่งภาคกลางเดี๋ยวเข้าไปออดิชั่นอีกทีครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ ถามก่อนว่านี่มาประกวดด้านไหนร้องเพลงเสียงหรือว่าหน้าตาความสามารถหรือยังไง
ด้านความสามด้านแบบ entertain ครับ
อ๋อ entertain
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกครับ
น้องฟุก
ฟุก entertain ด้านไหนได้บ้างไหนจะบอกพี่ดิ
entertain ผมเล่นกีตาร์ได้ครับ
อ้าวมีกีตาร์เปล่าโชว์พี่ได้
กีกีตาร์เก็บไว้นู่น เดี๋ยว
เดี๋ยวให้จัดช่วงท้ายนิดหนึ่ง
อ่าได้ดีไหม
แต่นี้ก่อน ถ้าสมมติเล่นกีตาร์ได้ก็ต้องแบบชอบฟังเพลงถูกไหมชอบฟังเพลงมีเพลงไหนที่ฟังแล้วฟินที่สุดเลย
เพลงไหน
เอาเพลงที่มาประกวดแล้วกันเนาะ
ได้เลย
เพลงไม่มีใครรู้ครับ
ไม่มีใครรู้ของใครคะ
เป๊กผลิตโชค
เป๊กผลิตโชค
เพลงนี้แบบดังมากเลย แต่รู้สึกมันจะเก่าไปหน่อยป่ะ
ใช่ ผมชอบเพลงเก่าไม่ค่อยได้ฟังเพลงใหม่เลยพี่
โอเค
เดี๋ยวยังไงตอนท้ายนี่พี่ขอให้เราจัดเพลงนี้พร้อมกีตาร์สักท่อนหนึ่งไหวป่ะ
เพลงนี้เล่นกีตาร์ไม่เป็น
เอ้าเป็นงั้นไปไม่เป็นไรถ้าเล่นไม่เป็นก็ไปต้องเล่นมันร้องก็ได้โชว์นิดนึง
ตอนนี้เลยเหรอ
ได้ไหมไหว
เอาตรงนี้เหรอพี่
ตรงนี้เลยแนวแนว
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม
อื้อหือซึ้งมากกินใจมาก
โอ้ขอบคุณครับ
ในเมื่อเนี่ยบอกว่าไม่มีใครรู้แล้วถ้าเราจะให้ใครรู้สักคนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้เขารู้เป็นพิเศษเลยมีไหม
เลย อ่า
ไม่มีครับเอาเอาให้ใครก็ที่ไม่รู้ก็แล้วกันให้เขารู้ไปเลย
ที่จะมอบเพลงนี้ให้ไม่มีเหรอ
<laughs> ใครก็ได้ที่ไม่รู้ให้เขารู้กันไปเลยเออก็เจ๋งดีนะเว้ยไม่ต้องไปแบบ
เออ
ไประบุว่าใครไงใครก็ได้ไม่รู้ก็รู้ไปซะ
ใครก็ได้ใช่
ก่อนจะโชว์พี่ขอท่าฟินสักหนึ่งท่าที่คิดว่าฟินที่สุดเลยของเรา
อืมก่อนจะก่อนจะจากกันไปเลยฝากท่าฟินๆนี่พี่สักท่าหนึ่ง
เนี่ยฟินที่สุดแล้วพี่
ท่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้มันคุยแล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้โชว์เดี่ยวเลยคนเดียวเลยมา
เอองั้นขอโชว์เดียวเลยคนเดียวเลย
ท่าฟินฟิน
ผมไม่ไปทำท่าอะไรละ
มาวันนี้มามาออดิชั่นค่ะ
อืมเอาวันนี้อันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนตตี้ค่ะ
โอ้ชื่อน่ารักเนอะ
เนตตี้เนตตี้
ตั้งแต่
อืม
แล้วเรามานี้วันนี้มันอยู่ในรอบรอบที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
อันนี้เป็นเป็นรอบของภาคกลางรอบรอบแรกค่ะ
ภาคกลางรอบแรกพี่รู้สึกเหมือนตัวต่ำต้อยยังไงไม่รู้อะ
เออ
อันเดี๋ยวหนูย่อให้
เอ้ยอย่างนี้ต้องย่อกันคุยเลยนะไม่ดีมั้ง
อ่ะเดี๋ยวหนูนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยให้นะ
<laughs> ไม่ดีละไม่ดีละเอางี้ดีกว่าตอนนี้มีเพลงอะไรที่เรารู้สึกว่าฟินที่สุดเลย
ฟินที่สุดเหรอ คือชอบเพลงจังหวะแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะมันมันหน่อยก็ต้องเป็นแบบว่ามันแน่นอกอะ
ยา
มันยกออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
โอ้
มันก็จะแบบ
ใช่
ฟังแล้วมันฟินดีมันสนุก
แล้วไอ้เพลงนั้นอกเนี่ยอยากใช้ใครไหม
อ่ะนึกถึงใคร
อ่าถ้าเรานึกถึงใครเลยแน่น
อ่านึกถึงสาวๆที่มีอกใหญ่ครับ ทุกคนเลยค่ะ เพราะว่ามันแน่นมาก
<laughs>
เฮ้ยมันมันตรงมากเลยอ่ะมันโดนเลย
นะคะ
เออโดน
นะเนี่ยประโยค
ใช่ป่ะน่ะ
ใจอย่างแรง แล้วนี่เธอมาประกวดเพลงอะไรครับ
วันนี้มาก็เตรียมมาประมาณสามเพลงค่ะเป็นเพลงเพลงช้า
อืม
แล้วก็เป็นอารมณ์เหมือนป๊อปป๊อปนิดนึง
เพลงช้า
อาร์ แอนด์ บี อะไรอย่างเงี้ยเล็ก
ขอให้โชว์สักเล็กๆมา
อยากจะโชว์ไหมสักนิดนึง
ๆ ได้ค่ะ
มาจัดมาเลย
ห้าหกเจ็ด
บ้าน
เจอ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 
เออ เออ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด ทุกความเดียวที่แสนเดียวดายเลี้ยวมองและไม่เจอใครเห็นเธอคนเดียวที่ไม่ไกลจากตัวฉันคนที่ไม่มีใครเหมือนกันประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะจบเพลง
อืม พี่กำลังจะบอกว่ามันเพลินจนแบบว่าคิดว่าอีกนิดนึงจะให้ร้องจนจบไปเลยดีไหม
นั่นนะ
แต่ว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเข้ารอบแน่ๆใช่ปะ
เออใช่เลยอ่ะ ทั้งเสียงรูปร่างหน้าตามันเป๊ะมากมันเป๊ะมาก
คือวันนี้มามาสมัครทีมสีน้ำเงินก็กะว่าแบบเอาเสื้อผ้าเราลีลาเราเข้าสู้ไงเสียงเราก็ไม่ได้แบบว่าดีเท่าไหร่แต่แบบเอา entertain เน้นแบบสนุกไว้ก่อน
ไอ้ไม่จริง เสียงดี
จริงเหรอ
จริงจริง
เสียงดีต้องมาคู่ท่าที่ฟินป่ะ
ใช่แล้ว
ฟินให้เรา
จัดท่าฟินพี่หน่อยหนึ่งท่า
ฟินเหรอ
ฟินฟินเลยที่เรารู้สึกว่าฟัง
ทำแล้วแบบ
มันฟินมันฟินทำแล้วมันฟิน
ฟินเหรอมันฟินเหรอส่วนใหญ่จะชอบแบบ เต้นเออเรื่อยๆหน่อย
เอาเลยเลื้อยก็เลื้อยเลื้อยไปไหนก็ได้แล้วแต่
เลยหนึ่งสอง
สองสาม
ประมาณนี้ เรื่อยๆอะไรอย่างนี้
ชนะเลิศชนะเลิศยังไงวันนี้ขอให้เข้ารอบนะ ค่ะ ขอบคุณนะบ๊ายบาย กลับเข้าสู่ช่วงฟินฟอร์เฟมั
ฟินฟอร์เฟมัส วันนี้เราจะไปตามหาอะไรที่มันฟินฟินให้เพื่อนๆดูกันอยากรู้ว่าไปตรงไหนทำอะไร ตามมาเลย
คู่คู่คู่
ไปสิ ไปคนเดียวก็ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซานิ AF หกนะคะ วันนี้มางานของ Coolism นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเขารวมเอาศิลปินทั้งหมดที่เคยไปทริปกับ Coolism มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ร้องไป สาม เพลงค่ะ มีร้องเพลงใหม่นะคะคูคาคีมีเพลงผิดมากใหม่นะคะ แล้วก็มีเพลง Price Tag เอา Price Tag มาร้องค่ะ ก็มีเพลงค่ะ เพลงใหม่ล่าสุดเลยคูคาคีไปดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะคะ แล้วก็เรื่องละครนะคะ เรื่องดาวเกี้ยวเดือนทั้งช่องสามใกล้จะ on air แล้วค่ะกำลังถ่ายอยู่ค่ะ ช่วงนี้เหรอถ้าแบบฟินที่สุดเหรอต้องเป็น Suit and Tie ของจัสตินทิมเบอร์เลคมั้ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าฟินไปมากกว่านั้นนะคะ ไม่เข้าข้างตัวเองคูค้าเคียฟินสุดละ
เด็กที่จะทำอะไรในอนาคตอีกไหมครับ
โปรเจกต์ที่ทำในอนาคตเหรอคะก็ทำรายการทำอีเวนต์พิธีกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบทัวร์คอนเสิร์ตมากกว่าค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะมันสวยขึ้นมาเองพอดีแม่ให้มาแม่ให้มา
ใจป่วย หัวใจป่วย หัวใจป่วย ปับปับปะดับเป้า
ปานค่ะ
ปานค่ะใครๆก็รู้จักไม่น่าจะต้องมานั่ง
แก่แล้ว
วันนี้มางานครูนี่มาทำอะไรครับ
ก็มาร้องเพลงอะค่ะ มาโชว์ตัว นิดนึงสามเพลงค่ะ
เพลงอะไรบ้างครับ
ก็มีฉันไม่ได้ใครก็ต้องไม่ได้นะคะ แล้วก็มีเพลงเจ็บแปลบของใจแอนนะในอดีต แล้วก็มีล่าสุดก็จะมีเพื่อนในฝันค่ะ
จริงๆคนนี้เป็นแฟน
ขอบคุณค่ะ
แฟนแท้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
บางทีก็ยังเออ
<laughs>
ตอนนี้พี่ปานมีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีละครเรื่องเรื่องนางมารนะคะ เป็นเพลงประกอบละครทางช่องแปดค่ะ
อย่างก็มีเป็นโค้ชด้วย
โค้ชก็เพิ่งจบไปของ The Voice Kids นะคะก็ สนุกสนุกก็ได้อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตค่ะ
มันแตกต่างจากทำงานเพลงยังไงบ้างครับ
มันแตกต่างเพราะว่าอย่าลืมว่าทำงานเพลงเราโค้ชตัวเองเนาะเวลาทำงานให้คนอื่นเป็น The Voice Kids เราเราโค้ชเขาเราบอกเราบอกเขาว่าเพลงนี้ต้องการอะไรเขาควรทำ
พี่มีเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกฟินที่สุดไหมครับตอนนี้เลยของตัวเอง
ไม่อะค่ะเฉย
ๆแม้แต่เพลงตัวเองไม่รู้สึกอะไร
ก็ไม่มีอะไรค่ะปกติ
ยังไม่ฟิน
ไม่มีอะไรค่ะเรื่อยๆค่ะเพลงในท้องตลาดก็มากมาย
มากมายใช่ไหมคะ
แล้วระหว่างเพลงกับเล่นละครพี่ชอบอะไรมากกว่า
ที่ไม่ได้เล่นละครนะคะก็ก็ยังชอบร้องเพลงที่สุดอยู่แล้วค่ะ
ในอนาคตมีโปรเจกต์อยากจะเล่นละครไหมครับ
ไม่อะค่ะ
มันไม่ใช่งานถนัดเลย
อ่ามันไม่ใช่สิ่งที่ชอบค่ะ
อันนี้ส่งอยากขอแบบให้พูด status ที่พี่คิดว่ามันฟินที่สุดสำหรับพี่มีไหมครับ
อะไรนะคะ ไม่มีไม่เคยไม่เคยใช้เลย ไม่หรอพี่ไม่เคยขึ้นเลยนะ <laughs> เขาขึ้นเลยเหรอ เขาต้องขึ้นด้วยเหรอ อ๋อเหรอคะไม่อะค่ะสำหรับพี่ก็คือไม่ไม่ไม่มีอะไรเป็นเป็นความว่างจะดีกว่าเออพี่ชอบความว่างดีกว่า
แค่นี้แหละ
เออพอแล้วพอแล้วอยู่กับอะไรที่มันไม่มีดีกว่า
แล้วนี่ตอนนี้พี่มีอะไรที่อยากจะทำอยู่ในอนาคตไหมครับ
ก็ ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็สอนค่ะ
สอนที่ไหน
ใช่ค่ะก็สอนสอนศิลปิน อาร์ เอส นี่แหละค่ะ
เด็กนะคะเด็กเล็กๆหรือว่าสอน
สอนศิลปิน อาร์ เอส อะค่ะค่ะ
เป็นระดับแบบว่าออกมานี่
เราต้องเป็นคุณครูได้แล้วเพราะเราก็เราอายุอายุงานเรา มันเดินมาถึงจุดที่มันพี่ว่าเราต้อง ต้องหันไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วล่ะ มันก็เป็นการฝึกตัวเองด้วยค่ะพี่ว่าคือการที่เราสอนเขาเขาก็สอนเราเหมือนกัน
ฉันไม่ได้ ไม่ว่าใครก็ต้องไม่ได้เธอ เพราะฉันมีเธอที่เป็นเหมือนลมหายใจ
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับก็สนุกมากเลยครับมาเล่นดนตรีใจกลางกรุงเทพมหานคร เยอะเลยครับมีทั้งชั้นบนชั้นล่างปกติส่วนมากจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็คือไปเล่นดนตรี ทัวร์ไปทัวร์ต่างจังหวัดล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากเพชรบุรี ใช่ครั้งนี้ก็มาในเมืองก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหน่อยคนกรุงเทพหน้าตาดีกันหมดเลย อะไรนะ
ผิวสีสวยนะคะ
อ๋อเขาเรียกดำครับผมเขาเรียกดำ
ตอนนี้พี่มีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลเพลงนะครับก็มี ซิงเกิลใหม่ของอัลบั้มชุดที่สองแต่ว่าอัลบั้มตอนนี้กำลังทำอยู่ก็เลยปล่อยมาให้ฟังเป็นซิงเกิลก่อนชื่อว่าเพลงอยู่อย่างเหงาเหงาที่ร้องให้ฟังไปเมื่อกี้
เมื่อกี้ที่แบบว่ากดดาวน์โหลดกันใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้กดดาวน์โหลดหรือเช็คอินนะ เผลอๆน่าจะเป็นเช็คอินว่าอยู่ไหนกันอะไรเงี้ย แล้วก็มี
ดาวน์โหลดอยู่นะนะบอกบอกบอกให้หน่อยว่า
อ๋อก็ ดาวน์โหลดที่ iTunes ก็ได้แล้วก็ดาวน์โหลดที่ดอกจันสองสี่แปด แปดแปดแปดสองก็ได้ดอกจันสองสี่แปด แปดแปดแปดสองถ้าจำเลขไม่ได้ก็เข้าไปใน Facebook ก็ได้เข้าไปคุยกันก็ได้
แล้วไฮไฟตอนนี้ยังจะเล่นอยู่ครับ
ไฮไฟไม่เล่นแล้ว ไม่มีไม่มีใครมาทักแล้ว
ตอนแรกการถามพี่ว่ามีเพื่อนกี่คนแล้ว
อ๋อ เพื่อนหายไปหมดแล้วในไฮไฟเพื่อนก็เลิกเล่นหมดแล้วใช่
โอเคอันนี้ตอนนี้นอกจากเพลงงานเพลงแล้วพี่มีงานอะไรอีกไหม
เราต้องคุยกันใกล้ๆหน่อยนะครับ
โอเค
วงเขาเล่นสนุกสนานมากนั่นไง Room thirty-nine นั่นไงนั่นไงอ่ะยังไงได้ยังไงนะ
งานเพลงแล้วพี่มีงานอะไรอีกไหมครับที่แบบโปรเจกต์หรืออะไร
ก็มีเอ่อมีเล่นเล่นหนังเรื่องยังบาว แต่ว่าตอนนี้คงไม่ทันแล้วแหละเพราะคุณต้องรอดูดีวีดีเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็
พี่เล่นเป็นใครครับ
เล่นเป็นนักไข่ครับ
โอ้นักไข่
นักไข่ก็เป็นเพื่อนกันนะแอดนักเขียวที่ฟิลิปปินส์เป็นนักแสดงสมทบนะครับสมทบ
แล้วในเรื่อง ใช่เออนี่กำลังถามเลยนะแสดงหล่อกว่าพระเอกหล่ออะไร
ดูเรื่องครับดูเรื่อง
เนี่ยอย่าไปรอดูดีวีดี
นั่นไงนั่นไงปวดใจจริงๆ ดาวน์โหลดหนังเหรอครับหนังดาวน์โหลดไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วอันนั้นผิดลิขสิทธิ์ไม่เอา
ครับเพลงก็เพลงตัวเองแหละครับใครจะเอาเพลงคนอื่นมาโปรโมท ก็ เพลงอยู่อย่างเหงาๆไงช่วงนี้ฝนตกด้วยแล้วก็บรรยากาศเหงาๆฝั่งนี้แล้วมันก็ฟินไงเหงาไม่ได้ขายของนะมันเหงาจริง
แล้วตอนนี้อยากจะรู้ว่าโตสมมตินะถ้าให้เลือกได้ว่าระหว่างเล่นหนังกับร้องเพลงต่อไปพี่สิงโตคิดว่าอยากทำอะไรมากกว่ากัน
อุ้ยเราก็ถนัดร้องเพลงแหละแต่ว่าอย่างเล่นหนังเล่นละครมันก็เป็นเหมือนเป็น ศิลปะอีกแขนงหนึ่งซึ่งมันก็สนุกดีที่เราจะไปลองทำดูแล้วเราก็ เคยดูละครมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมเคยดูหนังมาตั้งแต่เด็กๆวันหนึ่งเราได้ไปอยู่ในนั้นมันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ดีอะไรเงี้ยก็ก็สนุกดีแต่ว่าไอ้ที่เราถนัดจริงๆก็คงต้องเป็นร้องเพลง ก็สนุกดีก็ชอบครับ
ถ้ามีติดต่อมาอีกเล่นไหมครับ
ก็ต้องดูด้วยว่าว่าเราเหมาะกับกับบทนั้นไม่ใช่ ชอบเล่นแล้วรับหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวไปทำหนังเขาเสียหมด
โอ้ยจุฑาเทพ
เล่น
ละครละครไม่ใช่
เล่นเล่นเป็นโจรเนี่ยผมจุฑาเทพเนี่ยผมเป็นโจรแน่นอน
ถ้าเกิดพี่เป็นโจรผมว่าแค่พี่ส่งเสียงไปทุกคนก็ยอมสยบแล้วล่ะพี่
อ๋อ
ใช่ไหม แค่เสียงก็เทพขนาดนี้แล้ว
<laughs>
งั้นขอคำจำคำจำกัดความสั้นๆให้กับแฟนๆที่ดูพี่อยู่ตอนนี้เลย พี่อยากพูดอะไรถึงเขาขอสั้นๆ ประโยคเดียวแล้วโดนเลย
Love you อ่ะ
เนี่ย รู้ไว้ว่า love you นะครับ
Love you ครับ Love you Love you มากๆที่มาในวันนี้ Love you ที่ไม่แตกตื่นที่ผมร้องเพลงในวันนี้ ขอบคุณมากๆครับ
โอ้ เพลงพี่สุดยอดอยู่แล้วครับพี่ ติดตามผลงานเสมอพี่
ครับผม
ครับงั้นขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ ดาวน์โหลดดาวน์โหลดอย่าลืมนะ ขออีกทีพี่เอาชัดๆ
ดอกจันสองสี่แปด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 สองครับผมแล้วก็
โอเค เดี๋ยวผมกดเดี๋ยวนี้เลย
ครับไอจูนก็ได้ไอจูนง่ายๆครับผม
อย่าโฟร์แชร์เด็ดขาด โอเคไงขอบคุณนะพี่
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี
ชื่อแอนนี่ค่ะณฐาศักดิ์ทองนะคะ มีงานอดิเรกคือร้องเพลงแล้วก็ว่ายน้ำค่ะ ขึ้นคานดีกว่าค่ะ มันไม่เจ็บด้วย ตอนนี้เหรอคะหนูก็คง กำกับหนังอยู่มั้งค่ะ เพราะอยากเป็นผู้กำกับ เป็นหนังแนว comedy ก็ได้ค่ะ แฟนตาซี comedy หนังแนวอื่นก็หนังผีอะค่ะ แนว thriller เพราะว่าหนังผีก็แบบมันจะได้แบบสร้างความตื่นเต้นน่ากลัว แล้วก็ระทึกใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ แบบก็มีแบบแก๊กใหม่ๆค่ะคุณค่ะ
เมื่อเจอเราสองคนนั้นให้รู้ไว้เลยว่าคุณกำลังอยู่ในโลกของ Fin ยี่สิบสี่ มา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 เหล่าสาวกฟิน girl ฟิน boy ทั้งหลาย
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณนั้นไม่ทันตั้งตัวคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในโลกของเราแบบงงๆ
งงจริงด้วย
ใช่งงผมงงอีกแล้ว
โอเค วันนี้เรามางานใน Coolism Day ขอบคุณงาน Coolism Day ด้วยที่ให้โอกาสเราได้มาสัมภาษณ์คนมาดูมินิคอนสุดมันกันในวันนี้
อ่าฮะ ถูกต้องครับ
รวมถึงขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Wear We Shop ด้วย ซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้ใส่ Wear We Shop กันมานะจ๊ะ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าจาก Fin ยี่สิบสี่ ด้วย ซึ่งเราทำเอง แล้วเราก็ขายเอง
ใช่
แล้วเราก็ใส่เอง
ใช่
แต่ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาสั่งซื้อได้นะถ้าสนใจ
อ๋อฮะ
แต่ราคายังไม่ตั้งนะเดี๋ยวจะไปบอกในแฟนเพจอีกทีนึงว่าตัวเท่าไหร่แต่ยังไงขอบคุณสปอนเซอร์หลักอีกทีนึงคือเสื้อผ้าเท่ๆทุกเทปที่ออกมาก็คือ
ถูกต้อง
Wear We Shop นะถ้ายังไงก็คือเข้าไปดูใน
อืม
Facebook ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แวร์ อาร์ วี ช็อป จ้า
โอเค Winky Perfect Skin นะครับเครื่องสำอางที่มีตอนนี้มีเซรั่มบำรุงผิวหน้าอยู่ ซึ่งถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วิงกี้เพอร์เฟคสกิน ดอท คอม
ถูกต้องเซรั่มผิวสวยหน้าใส
อืม
Winky Perfect Skin ตามชมข่าวสารของรายการเรานั้นก็เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช fin ยี่สิบสี่ channel อีกเช่นเคย
อืม เป็นคนที่ของขายของเก่งน่าดูเลย <laughs> แต่ว่าโอเคมันดีต่อรายการก็โอเคนะ ยังไงติดตามดูย้อนหลังชมตอนใหม่ของรายการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ฟิน ทเวนตี้โฟร์ channel แล้วยังไงก็ติดตามดูกันเยอะๆนะครับ
รวมถึงสามารถรับชมทาง True Vision หกสิบสี่ และ เจ็ดสิบเก้า ได้ของ True Very พบกับรายการ
อือฮึ
Fin ยี่สิบสี่ มีทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งรวมถึงรีรันตามเวลาช่วงเวลาดังกล่าวนี้ได้เล
ตามนี้เลยครับผม
ย
แล้วเราจะจับตาดูท่าของนาย
ยังไง
ถ้านายไม่ระวังตัวนายเจอเราสองคนแน่ เพราะงั้น
ฟินสเตตัส
วันนี้
ฟินมอร์มิวสิก
วันนี้
รวมถึง
วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Coolism Day ซึ่งจัดโดย เก้าสิบสาม ฟาเรนไฮต์ อุ้ยซึ่งจัดโดย
แก้มาพูดใหม่เลย มองกล้องเราพูดเลยนับหนึ่งสองสาม
ไปเดี๋ยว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 นึกไม่ออกชื่ออะไร Coolis
คูฟาเรนไฮต์เก้าสิบสามคูเซลเซียสเก้าสิบเอ็ดจุดห้า
อยู่ไง Coolism Day ไปย่างเมื่อกี้ เอาใหม่เลยทั้งประโยคเลยอยู่ในงาน Very Coolism Day เก้าสิบสาม ฟาเรนไฮต์รวมถึง เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เซลเซียส
เก้าสิบเอ็ด คูเซลเซียสเก้าสิบเอ็ดจุดห้า
Cool เซลเซียส เก้าสิบเอ็ดจุดห้า Cool
ผิดไม่เป็นไรมันแก้ได้
เอาใหม่เดี๋ยว Cool อะไรนะ Cool เก้าสิบสามจุดห้า Cool เซลเซียสก่อนเวลา Cool ฟาเรนไฮต์
คูฟาเรนไฮต์เก้าสิบสาม คูเซลเซียสเก้าสิบเอ็ดจุดห้า Very Coolism Day
ทำไมต้องสับภาษาอังกฤษ เก้าสิบสาม ฟาเรนไฮต์เซลเซียสมั่วแล้วตอนนี้ เก้าสิบสาม Cool Cool ก่อนเด้
จำไว้ว่างานเขา cool อ่ะ
หนึ่งสองสามคืองงหยิบมาหยิบมาให้ฉันดูเอง
I need is a beauty and a beat.